เอ็มบุษราคัม เผยเป้าหมายชีวิตปีนี้ ที่หลายคนอ่านแล้วมีคำตอบกับชีวิตได้ดีค่ะ อีกหนึ่งคุณแม่ลูกสองที่ยังสวยและเก่งที่สุดสำหรับคุณเอ็มบุษราคัม โดยเราจะได้เห็นเธอเคลื่อนไหว โพสต์ภาพโมเมนต์ครอบครัวที่อบอุ่น และภาพสวยๆของเธออยู่บ่อยครั้ง ผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ ล่าสุดวันนี้ เจ็ด มกราคม หกหก สาวเอ็มได้มีการโพสต์อินสตาแกรมเผยเป้าหมายชีวิตในปีนี้บอกว่า Life Goal ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ หนึ่ง ใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น แคร์คนอื่นให้น้อยลง สอง คิดทุกคำที่จะพูด ไม่พูดทุกคำที่คิด สาม หันมาปกป้องหัวใจตัวเองจากพิษของวาจา สี่ ปล่อยมือคนที่ทำอย่างไรเขาก็ไม่มีทางเห็นคุณค่าในตัวเรา ห้า ใครปฏิบัติกับเราอย่างไรเราก็ปฏิบัติต่อเขาเฉกเช่นเดียวกัน หก มองเห็นข้อความดีๆให้มากขึ้น ละเลยข้อความแย่ๆให้น้อยลง เจ็ด เลือกรับประทานอาหารให้ดี ใส่ใจสุขภาพ แปด หัดรู้จักกินดีกับผู้อื่น หยุดยินร้ายกับผู้อื่น เก้า หมั่นตรวจสุขภาพร่างกายทุกปี สิบ ต้องจำไว้เสมอว่าเราไม่มีบุญคุณต่อลูก และลูกก็ไม่มีบุญคุณต่อเรา สิบเอ็ด รู้จักตัวเองให้ถ่องแท้ในทุกมุม ไม่ใช่รู้เรื่องคนอื่นทุกเรื่อง สิบสอง เมื่อไหร่ที่อยู่ในสถานการณ์คนกลาง จงรับฟังเท่านั้น อย่าแนะนำเด็ดขาด เขาดีกัน เราก็หมาดีๆนี่แหละ สิบสาม ทบทวนตัวเองทุกครั้งที่มีคนติเตียน ว่าเราไม่ดีจริงหรือเปล่า เราเป็นแบบนั้นจริงไหม สิบสี่ มีสติกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต สิบห้า Life Balance ให้ดี ทำหน้าที่แม่แบบไม่ตก ทำหน้าที่เมียแบบไม่บกพร่อง หน้าที่การงานไม่เสียหาย ใช้ชีวิตให้มีความสุข สิบหก ห่างไกลคนพูดจาในแง่ลบ ทับถมและโอ้อวด สิบเจ็ด ไม่เก็บคำเหน็บแนม แซะแซง แขวะ จิกกัด มาเป็นไฟสุมใจ สิบแปด ทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ เพราะความจนมันน่ากลัว สิบเก้า เรื่องทุกเรื่องย่อมมีสองหน้าเสมอ อย่าฟังความข้างเดียว ยี่สิบ มองข้ามคนอคติ หันมาสนใจคนที่มีทัศนคติที่ดี ยี่สิบเอ็ด ให้ใจใครแล้วไม่ได้คืนก็ไม่ต้องให้เขาแล้ว ยี่สิบสอง อย่าให้ความดีของเราย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ยี่สิบสาม รู้จักให้อภัยให้โอกาสให้เวลา ยี่สิบสี่ อย่าไปเสียน้ำตาเสียเวลาให้กับคนที่ไม่มีทางรักเรา ยี่สิบห้า คนล้มให้โอบอุ้มและโอบกอด ไม่ใช่เหยียบย่ำให้จมดิน เราไม่รู้หรอกว่าวันไหนจะเป็นวันของเราที่ล้มบ้าง ยี่สิบหก อย่าร้องขอกำลังใจจากคนที่ไม่เคยคิดจะสนับสนุนเราตั้งแต่แรก สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจาก Entertain ที่นี่ด้วยค่ะ